โรงพยาบาลราชวิถีจับมือโรงพยาบาลระยอง ยกคาราวานการแพทย์เฉพาะทาง ถ่ายทอดองค์ความรู้และทักษะการผ่าตัดผ่านกล้องขั้นสูง จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญสู่โรงพยาบาลในพื้นที่ EEC ค่ะ มุ่งยกระดับการดูแลรักษาประชาชนในพื้นที่ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ ที่ห้องประชุมโรงพยาบาลระยอง จังหวัดระยอง ดร.นายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวร ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขต 6 เป็นประธาน เปิดโครงการคาราวานการแพทย์เฉพาะทาง โรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลระยอง ระหว่างวันที่ 22-23 พฤษภาคมนี้ค่ะโดยมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศจากโรงพยาบาลราชวิถี ลงพื้นที่ถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคนิคผ่านการผ่าตัดผ่านกล้องแก่แพทย์และบุคลากรในจังหวัดระยอง ซึ่งอยู่ในเขตสุขภาพที่ 6 และพื้นที่ EEC ค่ะดร.นายแพทย์โสภณเปิดเผยว่าโครงการนี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดภาระของผู้ป่วยที่ต้องรอคิวการผ่าตัดเท่านั้น แต่ยังช่วยลดความเจ็บปวด ลดระยะเวลาการพักฟื้น และเพิ่มโอกาสให้ผู้ป่วยในภูมิภาค เข้าถึงเทคโนโลยีการแพทย์ที่ทันสมัย โดยไม่ต้องส่งตัวเข้ากรุงเทพค่ะด้านนายแพทย์จินดาโรจน์เมธิน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชวิถีระบุว่า โรงพยาบาลราชวิถีมีความเชี่ยวชาญในการผ่าตัดผ่านกล้องในหลายสาขา เช่นการผ่าตัดรักษาโรคอ้วน การผ่าตัดสมอง การผ่าตัดระบบทางเดินน้ำดี ตับและไต รวมถึงใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดในโรคซับซ้อนต่างๆ โดยมีเป้าหมายในการถ่ายทอดความรู้เหล่านี้ไปยังโรงพยาบาลภูมิภาค เพื่อยกระดับคุณภาพการรักษาอย่างทั่วถึงและยั่งยืน ซึ่งโครงการนี้นับเป็นอีกก้าวสำคัญของความร่วมมือทางการแพทย์ที่ช่วยขับเคลื่อนการพัฒนาสาธารณสุขในพื้นที่ EEC ให้ก้าวทันยุคและเข้าถึงประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ